AnimeAdventures ในวันนี้จะมารีวิวตัว Battle Pass Level 25 ในอัปเดตที่ 18 กัน ตัวละครเป็นตัวไฮบริดสามารถตีทั้งตัวบนพื้นและตัวบนแอร์ได้ damage ตัวละครเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ตัวละครจะเป็นอย่างไรไปดูกันกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map AnimeAdventures อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวชิกะใช่ไหมอ่านว่าชิกะใช่ไหมจากเรื่องของ World Trigger นะครับ ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่อัปเดตเข้ามาในอัปเดต 18 เนาะไม่ใช่ตัวละครปกติตามที่หาตามตู้หรือว่าตัว Secret จาก Legend Stage นะครับ ตัวละครนี้จะหาได้จากไหนนะครับ ตัวละครนี้จะหาได้จาก Battle Pass ใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในอัปเดต 18 นี้นะครับ ก็คือ Battle Pass นี้ ส่วนตัวของชิกะเนี่ยจะได้ตอนเลเวล 25 นะครับ นี่ก็คือเลเวล 25 นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังหาได้อยู่นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวชิกะอยู่ ตัวละคร Battle Pass ก็แน่นอนครับไม่ได้เก่งเวอร์ไม่ได้เก่งวังอะไรอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าตัวละคร Battle Pass ส่วนมากเนี่ยจะใช้ได้อยู่ไม่กี่กรณีครับ ยกตัวอย่างเช่น ตรงธาตุและไม่มีตัวละครที่ดีไปกว่าตัว Battle Pass นะครับ ก็พวกตามทัวร์นาเมนต์นะหรือว่าจะเป็น Infinity Castle อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็จะเป็นถ้ามี buff ดีๆนะครับ อย่างเช่นตัวโอชิอย่างเงี้ยตัวโอชิก็จะลดราคาตัวละครเนาะแล้วก็ได้ buff ตัวละคร เอาเป็นว่าส่วนน้อยครับ ส่วนน้อยที่จะได้ใช้ตัวละครของ Battle Pass เนาะไม่ค่อยมีตัวละครเก่งออกมาหรอกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะ ส่วน Battle Pass นี้ออกไปตอนไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ทางผู้พัฒนายังไม่ได้บอกว่า Battle Pass นี้จะออกเมื่อไหร่และจะเปลี่ยน Battle Pass เมื่อไหร่ ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะเป็นช่วงคริสต์มาสแหละ น่าจะอีกสักพักหนึ่งใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ไม่เป๊ะไม่ชัวร์นะ อันนี้คือคาดเดาไปเรื่อยๆนะครับ มาดูของ EVO กันตัวละครชิกะนะครับจะใช้ของ EVO อย่างเดียวไม่ใช้ดาวเนาะ ซึ่งของ EVO ตัวละครเนี่ยก็จะได้มาพร้อมกับตัวละครเลยนะครับ ถ้าซื้อ Battle Pass นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้ซื้อ Battle Pass เนี่ยเราก็จะไม่ได้ตัว Shiny เนาะ บวกกับไม่ได้ของ EVO ด้วยมั้ง ผมรู้สึกว่าน่าจะไม่ได้ของ EVO ตัวละครด้วย ซึ่งหาได้จากไหนก็หาได้จากแท่นบิวตรงนี้ ถ้าจะ EVO ตัวละครนะนี่ตรงนี้นะครับ ช่อง Craft เนาะ นี่เลย ก็จะอยู่อันแรกเลยเป็น Lightning Trigger อันนี้นะครับ สามารถใช้ดาวในการ craft ได้นะครับ ก็จะมีดาวรุ้ง 2 อัน ดาวแดง 3 อัน ดาวเขียว 3 อัน ดาวชมพู 3 อัน ดาวฟ้า 3 อัน และดาวเหลือง 15 อัน ก็จะได้เป็น Lightning Trigger ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อ Battle Pass ต้องมา craft ตรงนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนคนที่ซื้อ Battle Pass เนี่ยก็จะได้ตัว Shiny บวกกับของ EVO ตัวละครเลยนะครับง่ายๆ ส่วนตัวละครชิกะนะครับ EVO ขึ้นมาแล้วจะได้อะไรบ้าง เรามาดูกัน ชิกะนะครับ EVO แล้วจะได้เป็น 30% Attack บวกกับน่าจะ Meteor ประมาณนั้นนะครับ ตัวละครที่ผมจะ EVO เป็นตัวละคร Shiny เนาะ ตัวละครชิกะเนี่ยไม่ต้องเก็บคิวนะครับ สามารถ EVO ตัวละครได้เลยนะ ตัว Battle Pass ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค เรากด EVO เลย Stat ขึ้นมาอู้เป็น stat S ลบด้วยนะ ก็ดีอยู่ดีอยู่ใช้ได้อยู่ ตัวละครชิกะเนี่ยจะมี cosmetic ด้วย cosmetic ตัวละคร shiny ชิกะเป็นอย่างไร โอ้ มีแสงแบบนี้ด้วยก็ถือว่าค่อนข้างเท่เลยนะ สวยใช้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวละครธรรมดาเนี่ยเป็นแบบไหนผมไม่แน่ใจผมไม่มีตัวมารีวิวให้ดูด้วยสิ คือมันมีแหละแต่มันอีโวมันค่อนข้างเปลืองของนะ อันนี้คืออีโวมาคือมันไม่เสียอะไรไง แล้วก็บวกกับมันได้ stat ด้วยก็เลยอีโวตัวละครมาให้ทุกท่านดู ส่วนตัวธรรมดาก็น่าจะคิดว่าไม่มีออร่าแล้วก็น่าจะมีแค่ปืนหรือเปล่า และปืนเป็นสีดำด้วยไหมผมไม่แน่ใจนะครับ ไม่มีตัวละครนำมาให้ดูต้องขออภัยนะตรงนี้ด้วย จะขอรีวิวเป็นตัว shiny ละกันนะครับ เพื่อง่ายต่อการถ่ายทำเนาะคนส่วนใหญ่ที่เล่นเกมนี้ก็อาจจะซื้อ Battle Pass หละมั้งเพราะ Battle Pass ไม่ได้เยอะ โอเค ส่วนในเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปรับชมกันเลยครับผมโอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นแรกนะครับ ชิกะจะวาง 1,350 ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างถูก และชิกะเนี่ยต้องวางบนภูเขาหรือว่าบนหลังคาหรือว่าอะไรก็ตามที่อยู่บนที่สูงเท่านั้นนะครับ ก็คือเป็นตัว Hill นั่นแหละ แล้วจะตีเป็นเส้นตรงแบบนี้นะ ไม่ใช่ Circle AOE นะ ก็จะเป็นเส้นตรงแบบนี้เลย โอ้ระยะเนี่ยค่อนข้างไกลเลย วางครับ ชิกะนะครับเป็นตัวกายภาพเป็นธาตุลมเนาะ ขั้นแรกการโจมตีเป็นยังไง ก็คือเป็นการหมอบลงไปและเป็นการยิงออกไปนะครับ ก็เป็นตัว sniper นั่นแหละ ยิงออกไปเส้นตรงแบบนี้ ขั้นแรกก็จะมี damage อยู่ที่ 4,223 ส่วนระยะเวลาเนี่ยจะอยู่ที่ 4.5 วิ ส่วนระยะการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 32 หน่วย ถือว่าตีเร็วและตีไกลมากๆเลยนะสำหรับขั้นแรกนะ แต่ damage เนี่ยค่อนข้างน้อยก็อย่างที่บอกฮะว่าตัว Battle Pass เนี่ยจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อัปเกรดขั้นต่อมาใช้เงิน 2,000 ในการอัปเกรด damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 9,800 ส่วนระยะเวลาเนี่ยเท่าเดิม ส่วนระยะการโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 1.1 หน่วย อัปเกรด 2 ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง damage เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 16,894 ส่วนระยะเวลาเท่าเดิม ส่วนระยะเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 1.1 หน่วย ใช้เงิน 3,000 ในการอัปเกรด ส่วนอัปเกรด 3 เนี่ยจะเปลี่ยนท่าโจมตีแล้วเป็น Lead Bullet แล้วก็ damage เนี่ยจะอยู่ที่ 35,197 ส่วนระยะเวลาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 6.4 วิ ส่วนระยะเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 35.6 หน่วย ใช้เงิน 4,000 ในการอัปเกรด โอเค อัปเกรดเลย เปลี่ยนมาเป็น Circle AOE แล้วนะครับ การโจมตี โอ้ แล้วท่าตีเป็นยังไง โอ้เป็นการยิงรัวๆแล้วนะครับ ไม่ใช่เป็นการยิงนัดเดียวเนาะทำ damage 3 hit ถ้าการโจมตีที่ 2 เนาะ โอเค อัปเกรดขั้นต่อมาอัปเกรด 4 ใช้เงิน 5,000 ในการอัปเกรด ส่วน damage เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 46,460 ส่วนระยะเวลาเนี่ยลดลงเป็น 5.9 วิ ส่วนระยะเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 36.7 หน่วยนะครับ อัปเกรดขั้นต่อมาก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 56,315 ส่วนระยะเวลาเนี่ยลดลงมาเป็น 5.5 วิ ส่วนระยะเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 37.8 หน่วย ใช้เงิน 6,000 ในการอัปเกรดนะครับ อัปเกรด 6 นะครับ เปลี่ยนท่าโจมตีแล้วเป็นท่า Meteor ก็คือท่าที่เรา EVO ขึ้นมา แสดงว่าก็ใกล้เต็มแล้วเนี่ย ดูไม่ค่อยมีอะไรเลย damage เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 4,473 ส่วนระยะเวลาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 7.7 วิเนาะส่วนระยะเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 43.2 เลยนะ ถือว่าไกลมากเลยนะครับ ส่วนเงินที่ใช้ในการอัปเกรดเนี่ย 7,500 นะครับ วงโจมตีใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ค่อนข้าง อู้ฮะ แค่นี้ ฮิตเดียวแต่ ฮิตเดียว ไม่มีอะไรเลยฮิตเดียว ถ้าโจมตีมันดูอลังแหละมันดูอลังแหละแต่มันไม่มีอะไรเลยก็ นั่นแหละฮะตัว Battle Pass นะครับก็อย่างที่บอกครับตัวทุย ก็อย่างที่บอกครับตัว Battle Pass เนี่ยมันไม่ค่อยเก่งอะไรเนาะถัดมานะครับอัปเกรด7 damage เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 112,000 นะครับส่วนระยะเวลาเนี่ยลดลงมาเป็น 7.3 วิส่วนระยะเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 45.4 หน่วยใช้เงิน 10,000 ในการอัปเกรดครับ โอเคยังไปต่อได้อีกนะอัปเกรด8เนี่ย damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 140,000 ส่วนระยะเวลาเนี่ยเท่าเดิมนะครับส่วนระยะเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 48.6 เลยนะใช้เงิน 12,500 ในการอัปเกรดแล้ว max ที่อัปเกรด8นะครับก็แน่นอนครับตัวฟรีมันจะไม่ได้เก่งอะไรเวอร์วังขนาดนั้นนะก็เข้าใจได้อยู่นะครับแต่ว่าถือว่าทำได้ดีไหมสำหรับคนที่ไม่มีตัวละครตีแอร์เนี่ยผมมองว่าตัวนี้เนี่ยใช้ได้อยู่นะเหตุผลเลยคือ damage เนี่ยมันก็มีอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะเวอร์เยอะวังอะไรขนาดนั้นแต่สำหรับคนที่ไม่มีตัวละครเลยเนี่ยผมมองว่าใช้ได้อยู่ครับนำไปใช้ได้อยู่ถ้าไม่มีตัวละครเลยนะตัวชิกะนะครับสามารถวางได้สูงสุด นะครับชิกะสามารถวางได้สูงสุด4ตัวเนาะเงินในการอัปเกรดรวมวางของชิกะนะครับจะอยู่ที่ 51,350 เท่านั้นนะครับถือว่าเป็นเงินที่แพงอยู่นะถ้าสำหรับ damage แค่นี้นะ tier มันประมาณเมเดียชูยะเลยนะเงินเท่านี้นะแต่ก็เข้าใจได้อยู่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัว Battle Pass ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเนาะเพราะมันเป็นตัวฟรีนะในการวางชิกะ4ตัวรวมอัปเกรดเต็มเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 205,400 เท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ได้ถูกแล้วกันเนาะราคามันก็ใกล้ๆกันกับพวกเมเดียพวกชูยะแหละโอเคเดี๋ยวถัดไปนะครับเราจะมาลอง buff ดูนะครับเริ่มต้นด้วย buff เออร์วินก่อนเลยแล้วกันนะครับ buff 100เออร์วินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ damage จะอยู่ที่ 281,000 นะครับโอเคถัดมาเดี๋ยวจะลอง buff กีฟีดดูนะว่าจะกลายเป็นเท่าไหร่ buff กีฟีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ damage จะเพิ่มมาเป็น 422,000 โอเค buff สุดท้ายครับจะเป็น buff ของโอชิเนาะโอเคตอนนี้ buff ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึง buff โอชิด้วย damage จะอยู่ที่ 443,000 นะครับก็ถือว่าทำได้ดีสำหรับตัว Battle Pass นะครับ damage เนี่ยถือว่าไม่น้อยจนเกินไปแล้วกันเนาะแล้วก็ไม่มากด้วย damage ปานกลางถามว่าใช้ได้ไหมสามารถใช้ได้แต่ถ้ามีตัวอื่นผมแนะนำให้หาตัวอื่นมาใช้ดีกว่าเช่นเมเดียชูยะฮินามิหรือว่าจะเป็นโคนันก็ตามตัวละครเหล่านี้เนี่ยเก่งกว่าชิกะแน่นอนนะครับอย่างที่บอกตอนแรกนะครับว่าตัวชิกะเนี่ยเป็นตัว Battle Pass ตัวละคร Battle Pass เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่เก่งอยู่แล้วครับแต่สำหรับใคร ที่ยังไม่มีตัวตีแอร์หรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ครับ EVO ง่าย ไม่ต้องเก็บคิวให้มันยุ่งยาก แล้วของ EVO เนี่ยหาง่ายด้วย ก็คือมีแค่ดาวเท่านั้นเองนะ ก็สามารถ EVO ได้แล้ว ตัวชิกะเนี่ยจะเหมาะกับ trait DY รองลงมาก็จะเป็น unique เพราะชิกะเนี่ยสามารถวางได้สูงสุด 4 ตัว 4 ตัวเนี่ยจะทำ damage ได้สูงที่สุดเนาะส่วนวางตัวเดียวเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ก็เลยไม่เหมาะกับ unique เท่าไหร่ แต่สามารถใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าถ้าวาง 4 ตัวเนี่ยก็จะขจัดการอ่อนของมันได้ก็คือการตีฮิตเดียวนั่นแหละ นั่นคือข้อเสียหลักของตัวชิกะเลย ถ้าเจอตัวโล่แบบนี้เนี่ยก็จะดูง่อยไปเลยนั่นเอง ผมถึงบอกว่า DY เหมาะสำหรับมัน ส่วนเรื่องระยะเวลาการโจมตีถือว่านานไหมผมมองว่าก็นานแต่ว่าไม่ได้นานเวอร์วังอะไรขนาดนั้น จัดอยู่ระดับปานกลางแล้วกันเนาะประมาณ 7 วิเนี่ยผมคิดว่าอยู่ประมาณปานกลางไม่เร็วเกินไป ไม่ช้าเกินไปถ้าจะให้เร็วๆต้องแบบไหนเร็วๆก็เช่นแบบนี้นะครับ4 วิ 5 วิอะไรทำนองนี้จะถือว่าเร็วนะครับผมมองว่า 4 วิ 5 วิเนี่ยเร็ว แต่พวกประมาณ 6 วิ 7 วิ 8 วิเนี่ยผมมองว่าอยู่ประมาณปานกลาง ส่วน 9 วิขึ้นไปเนี่ยผมว่าจะเริ่มช้าแล้ว แต่ว่าตัวที่ตี 9 วิส่วนใหญ่เนี่ยวงโจมตีมันก็ค่อนข้างกว้างอะเนาะส่วนเรื่องระยะของชิกะเนี่ยเป็นยังไงผมมองว่าทำได้ดีมากเลยนะครับระยะมัน 48.6 เนี่ยถือว่าไกลมากเลยนะ อันนี้คือ stat ธรรมดาด้วยนะครับไม่ใช่ stat S ด้วยดูดิเป็นไงระยะผมถือว่าไกลนะค่อนข้างไกลใช้ได้เลยนะครับสรุปนะครับชิกะเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ไม่มีตัวละครตีแอร์ดีๆเลย ส่วนใครที่มีตัวละครตีแอร์ดีๆก็ไม่ต้องใช้ เช่นฮินามิชูยะเมเดียอะไรก็ตามแต่ทำนองนี้เนาะโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวชิกะ ส่วนตัวหน้าจะเป็นตัวอะไร หรือครั้งหน้าผมจะมาทำอะไร ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ และทันคลิปที่ผมจะลง ขอบคุณทุกคนที่ดูตั้งแต่แรกจนจบมากเลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ